สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ห้องเรียนนะคะศิลปะสร้างสรรค์นะคะโดยครูใหม่นะคะระดับชั้นอนุบาลปีที่2นะคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้วันลอยกระทงค่ะครูใหม่นะคะก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะมาให้เด็กๆได้ทำนะคะ เด็กๆเรามาดูกันนะคะว่าจะทำอะไร เด็กๆเห็นรูปนี้ไหมคะ อันนี้เป็นรูป คนนะคะแล้วมีรูปอะไรอีกคะเด็กๆมีรูปมือแล้วก็รูปอะไรคะกระทง ในกิจกรรมวันนี้นะคะกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะคุณครูนะคะจะให้เด็กๆนะคะระบายสี แล้วตัดกระดาษนะคะตัดรูปในกระดาษนะคะประกอบนะคะ ค่ะเด็กๆอุปกรณ์นะคะที่เราจะใช้ในการทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะก็จะมีนะคะ รูปที่คุณครูปริ้นใส่กระดาษ A4 ไว้ให้นะคะเด็กๆเด็กๆก็จะได้นะคะคนละ2ใบนะคะรูปก็จะมีรูปคนแล้วก็รูปมือกับรูปอะไรคะกระทง อย่างที่2นะคะก็จะเป็นสี เด็กๆจะใช้สีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะใช้สีเทียน เพราะว่าสีเทียนนะคะ จะระบายง่ายและเด็กจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะในการจับสีด้วยนะคะ ค่ะอุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นอะไรคะเด็กๆอะไรคะกรรไกรค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกาวนะคะกาวน้ำหรือจะเป็นกาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะแต่วันนี้คุณครูสะดวกใช้เป็นกาวน้ำนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเริ่มทำกันเลยอันดับแรกนะคะเด็กๆหยิบรูปขึ้นมาหยิบกระดาษที่มีรูปนะคะที่ครูปริ้นไว้ให้นะคะเอามาทำอะไรก่อนมาตัดเลยได้ไหมไม่ได้นะคะเราต้องมาระบายสีก่อน เราก็มาระบายสีนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มระบายสีเด็กๆระบายให้มันอยู่ในกรอบนะคะอย่าให้มันออกนอกเส้นนะคะ กดวาง ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ เสร็จแล้วแผ่นแรกเสร็จแล้วเราก็จะมาระบายแผ่นที่2นะคะ เด็กๆดูนะคะแผ่นที่2รูปมือต้องเป็นสีอะไร สีไข่ใช่ไหมคะสีไข่อยู่ไหนค่ะเด็กดูนะคะรูปมือนะคะเราต้องใช้สีอะไรลงไปสีไข่ ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆเด็กๆดูนะคะคุณครูระบายเสร็จแล้วนะคะระบายให้ครบให้หมดเลยนะคะเด็กๆทั้งสองแผ่นนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ ระบายทั้งสองแผ่นเลยให้สวยงาม จากนั้นนะคะ เรานะคะก็จะนำ รูปที่เราระบายเสร็จแล้วนะคะมาตัดโดยใช้อะไรคะ กรรไกร ค่ะเด็กๆก็ตัดไปเลยตัดตามเส้นนี่เลยนะคะ เด็กๆก็ค่อยตัดนะคะตัดออกทิ้งได้เลยอันไหนที่ไม่ใช้นะคะ เด็กๆก็ตัดนี่เลยค่ะอย่าไปตัดเข้าในมือนะคะเด็กๆค่อยๆตัดตามรอยเส้นนะคะ หยุดหยุด นี่กระทงนะคะเด็กๆก็ตัด ไปตามรอยเส้นขอบสีดำนะคะอย่าไปตัดเข้าข้างในนะเดี๋ยวไม่สวยนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นรูปคนนะคะเด็กๆก็ตัด ไปตามรอยเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัดตามรอยสีดำนะคะ ค่ะเด็กๆเมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะเป็นรูปแบบนี้เลย เห็นไหมคะ นี่ เราตัดเสร็จแล้วนะคะเด็กๆตัดเอาสีขาวๆออกให้หมดเลยนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะคุณครูก็จะมีกระดาษเปล่าให้นะคะให้เด็กๆนะคะ นำตัวคนมาทากาว ทากาวไปให้ทั่วเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเราทากาวเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆเด็กๆก็เอาคนเนี่ยนะคะ ไปแปะในกระดาษ ที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะกระดาษว่างที่คุณครูเตรียมไว้ให้ เด็กๆดูนะคะเห็นไหมคะ ลงไป เด็กๆดูนะคะจากนั้นนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะนี่คืออะไร มือค่ะเด็กๆก็ นำมือนะคะเอาตรงนี้นะคะมันจะเป็นรอยให้เด็กๆพับ แล้วก็ทากาวนะคะ เด็กๆก็ทากาว แปะลงไปนะคะมันจะมีช่องที่เขียนว่าให้ติดนะคะติดมือเนี่ย เด็กๆก็แปะมือลงไปได้เลย ดูนะคะว่าคุณครูแปะยังไง เด็กๆก็รอนะคะให้กาวมันแห้งนะคะเดี๋ยวมันจะอยู่นะคะ เห็นไหมคะเรามีมือแล้วจากนั้นเหลืออะไรคะ กระทงใช่ไหมคะเด็กๆก็ทากาวไปที่กระทงนะคะ เด็กๆก็แปะลงไปนะคะระหว่าง ตรงมือนี่นะคะ ทำให้มันนูนๆก็ได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะเหมือนอะไรคะเด็กๆเหมือนเราถือกระทงใช่ไหมคะ เป็นไงคะน่ารักไหมคะ เด็กๆแสดงว่าเด็กๆอยากทำกันแล้วเด็กๆดูค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะถือกระทงไปลอยกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆนะคะสามารถเปิดคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วทำไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลย เราก็จะได้งานศิลปะนะคะ1ชิ้นนะคะเห็นไหมคะ น่ารักไหมคะดูสิคะเปิดได้ด้วย ค่ะถ้าเด็กๆนะคะพร้อมแล้วก็ไปเริ่มทำกันได้เลยนะคะคุณครูขอให้เด็กๆนะคะมีความสุขนะคะกับการเรียนศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ